หมดชีวิตฉันให้เธอ ป๋าต๊อบเตรียมยกมรดกทั้งหมดให้ปีใหม่ คบหาดูใจกันมานานถึง สิบห้า ปี สำหรับคู่รัก แอล จี บี ที คิว อย่างป๋าต๊อบปติญญาและปีใหม่ภีมวรา ล่าสุดหลังพรบสมรสเท่าเทียมประกาศให้ใช้อย่างเป็นทางการ ทั้งคู่ก็เตรียมจะไปจดทะเบียนสมรส เพื่อทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย และพร้อมจะเซ็นมอบมรดกทุกอย่างให้กับว่าที่ภรรยาด้วย ป๋าต๊อบเปิดใจว่าการได้จดทะเบียนสมรสมันทำให้เราสบายใจขึ้น เพราะป๋าต๊อบอายุมากกว่าปีใหม่ถึง ยี่สิบ ปี เกิดวันหนึ่งเราเป็นอะไรไป น้องจะได้มีหลังคาคลุมหัว มีเงินมีทอง สิ่งที่เราทำมาก็จะเป็นของเขา สิ่งนี้คือสิทธิตามกฎหมายของเขา พอมีกฎหมายมารองรับแบบนี้ ก็รู้สึกมั่นคงและปลอดภัยขึ้น ด้านปีใหม่เปิดใจว่าปีใหม่ไม่ได้คิดว่าอะไรเป็นของเรา คิดแค่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเขาอยู่ เราคงกลายเป็นคนอื่นไปเลย ส่วนเรื่องเงินเขาก็ให้เราเก็บไว้ ทิ้งไว้ในบัญชี บ้านใหม่ถ้ามาพร้อมกับทะเบียนสมรสเลย ก็ไม่มีปัญหา และป๋าต๊อบก็ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะอยู่ดูแลเราถึง หนึ่งร้อย ปี